คอนเสิร์ตไหนก็ตามนะฮะ ฟ้องนิดนึงนะฮะไม่เคยได้รับอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อน
เขาเรียกว่าฝ่าย food support นะครับ อร่อยมากขอบคุณมากๆเลยครับ
คือผมจะบอกว่าคุณน่ารักกันนะแฟนคลับคุณน่ารักไม่แพ้คุณนะผมบอกไว้ก่อน
แต่ผมน่ารักกว่าด้วยครับ
คุณ อาหาร อาหารวันนี้วันเดียวนะฮะเท่ากับ lipta ทำมาแล้วสิบห้าปีนะฮะ เยอะมากน่ารักมากเลยปรบมือให้หน่อยนะฮะ น่ารักมาก
ทำอะไรกันนะ
ร้องเพลงไง
แหม
โอ้ อบอุ่นนะ
สนุกกันใหญ่เลยนะ
ใช่นะฮะสวัสดีครับ
เมื่อกี้พี่เอกบอกว่าอุ้ยพี่เอกบอกว่าพี่กระโตกกับพี่ lipta เขาน่ารักเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราลองไปเราไปเวทีใหญ่ไหมฮะ
ได้ครับได้อยู่อย่างนี้ก่อนโอเค
เออเพราะหลายคนฮะ
ตื่นเต้นไหมคะพี่กระโตกกับพี่ lipta พี่กระโตก
พี่แทนพี่แทน
พี่แทนเจนเวทีแล้วหัวใจไม่เต้นแรงแล้วเนาะไม่พี่แทนไม่ดังค่ะ
ฉันชอบเธอมากเลยพี่กระโตกกับพี่ lipta
พี่กระโตกกับพี่ lipta น่ะ
พี่ไทยกับพี่กระโตก
พี่เอกจะจำอาจจะจำไม่ได้แต่จริงๆพี่เอกพี่เอกเคยเคยเตาะแทนอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะพี่เอกมัน
ต่อละ เล่าเลยพี่แทนเล่า
คือเขาอาจจะต้อคนบ่อยแล้ว <laughs> ก็เลยจำไม่ได้
จำไม่ได้
บรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวน้อง
จำไม่ได้
น้องกลัฟจะได้ฟังไปด้วยบรรยากาศการเพาะคุณเอกกี้มีลีลา
อ่า
เป็นเป็นความรู้ใหม่ครับ
ยังไงคะพี่แทน
เธอพี่เป็นอัลไซเมอร์จ้ะ
เตาะเยอะ
ที่ไหนอ่ะเขาตอนกันที่ไหนหลังหลังเวทีเหรอ
โอ้ยเขาเตาะก็แบบตามที่มืดๆนะครับเตาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ต้องระวัง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เธออย่าพูดแบบนี้
ต้องระวังนิดนึง
ฉันเสียหายเป็นพี่ดีกับน้องกราฟจ้ะ
อ๋อ
นะฮะ
แต่ว่าอยากรู้ว่ากราฟกับกับ lipta โคจรเจอกันได้ยังไงปกติแล้วตามงานหรือว่าไงคะ
เออ
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมีผู้จัดการโทรมาถามก่อนบอกขออนุญาตยืมเพลงไปร้องได้ไหม
โอ้
แล้วก็แบบเฮ้ยน้องเหรอเออปกติให้ให้ยืมอยู่แล้วทุกคนเลยฮะก็เลยแบบเฮ้ยกดเข้าไปดูหน่อยอุ้ยติด
ครับ
อุ้ย
เทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
โอ้
พอพอ
แล้วพอเรากดเข้าไปดูแล้วแบบ
แล้วเป็นไงฮะ
พอติดเทรนด์ทวิตเตอร์ก็เลยคิดตังค์เลยก็เลยไม่ให้ยืม
เธอให้ยืมให้ยืมหรือคิดตามพูดสิ
อ๋อยืมเนาะ ก็เลยว่าไง
ไม่กล้าเก็บตังค์
ให้ยืมโอ้ยให้ให้เลยให้เลย
ไม่กล้าเก็บตังค์
ไม่กล้าเก็บตังค์เพราะที่บ้านมีตังค์อยู่แล้วก็เลย
โอ๊
โอ้
ย
ย เฮีย
มันไม่ได้เป็นเรื่องของการขัดสนไงมันก็คือเป็นการแบบเอามาไว้ที่กองกลาง
ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของความสบายใจชอบคนไหนก็ให้คนนั้น
อ๋อ
โอ้ย
ก็เลยมอบให้
น้องน่ารักเลยให้กัน
น้องน้องยืมเพลงอะไรวันนั้นน้องยืมเพลงอะไรลูก
โอ้ผม
หลายเพลงนะฮะ
ถ้าพูดตรงๆก็หลายเพลงมากครับ
น้องยืมเจ็ดเพลง
เออหลายเพลง
เพลงแรกรู้สึกจะเป็นอยากมีแฟนแล้วมั้งครับ
ใช
ใช่
อ๋
่
ยังมี
ใช่
อ
ใช่ครับเมื่องาน งานมีตเมื่อปีที่แล้วในเนื่องในโอกาสวันเกิดนะครับ
แล้วหนูคืออยากมีแฟนแล้วยังอ่ะในใจลึกๆ
เพื่อนทำอะไร
สีจ้า
พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนพ่อ
มามาพ่อ ครับ
ครับ
กลัฟจะต้องตอบ the answer is อะ
ใช่ and the answer is
ก็
yeah
อยากมีไหมไม่รู้แต่ตอนนี้หัวใจยังว่างครับ
พูดอะไร
ครับ
พูดอะไร
เจอ
สามีพี่ก็หายใจบ้างไม่หายใจบ้างอ่ะ
เจอ เจอ เจอจ้า
เรามาคุยไลน์กรุ๊ปกันไหม ได้มีพี่เอกด้วย พี่แทนด้วย พี่คาโตะด้วย
ใช่เป็นคำตอบที่แบบขาหนีบกระพือมาก วอร์มรอวอร์มรอวอร์มรอจ้ะ
โอ๊ย
ฟังแล้วเออฟังแล้วมีความสุขจังเลยเนาะแบบอืม
เพิ่งเธอ
อ่ะกลับกลับมายังที่ยืมเพลงกันก่อน ก็เลยได้พูดคุยกันก็ได้
ใช่
ครับผมใช่จ้ะ
รู้จักกัน
พอพอกลัฟยืมเพลงแรกแล้วเขาไม่คิดตามก็เลยยืมเพลงที่สองต่อ
ใช่ เพลงที่สามเพลงที่สี่
เราติดตามมา
ก็เลยสนิทกันได้พูดคุยกันเลยว่างั้น
เพราะว่าเพลงของพี่ lipta ก็ทุกคนก็น่าจะเคยฟังกันเป็นทั่วไปอยู่แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะมาร้องครับว่าทุกคนน่าจะร้องตามกันได้
โอ้น่ารักอ่ะ
เออ คุณได้ คุณได้
อยากให้ อยากให้พี่คาโตะพี่แทนนะฮะ
ค่ะ
อวยพรวันเกิดน้องหน่อย
น้องเกิดเมื่อวาน
ใช่
น้อง เมื่อไหร่นะเมื่อวันซืน
ซื้อมาซื้อ
วันที่สิบแล้ววันนี้วันอะไร โอเคเมื่อวันซืน เมื่อวานวันที่ ก็ใช่
อ้าว
พ่อ หนูโดนโจมตี
พ่อ
พ่อ ชอบพ่อเขาชอบปล่อยพ่อเขา
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยย้อนก็ไป
ฉันอยาก add ไลน์พ่อเขา
พี่แทนครับผม
หน่อย
พอหน่อย
ก็ โอ้จริงๆแล้วการจะอวยพรน้องกลัฟเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่า มีคนรักมีคนชอบกันเยอะขนาดนี้นะครับขอให้เหมือนเมื่อกี้เลยครับขอให้มีแฟนเร็วๆนะครับ
เธอ ฉันชอบได้
ชอบเลยอ่ะ
ถ้าไว้เดียวกันมันคุยไม่รู้เรื่องก็โทรหาป้านะคะ
เงาเงาก็ไลน์มาตอนตีสามหาป้าอีกคนหนึ่งได้
ป้าฉี่แล้วป้าไม่นอนตอบค่ะ
แต่ผมชอบคนโตกว่านะ
เออ เออ เจ๊
ยืดขาเน ยืดขาเน
บอกบอกแล้วมีพลังมีพลังเลย
ฮากินเบียร์ฮากินเบียร์
ครับ อ๋อ ต่อเลยครับพี่กระโดด
ดีจ๋าก็
อยู่ไม่ได้พี่ก็ตกช่วยดำเนินรายการเลยค่ะ
ก็ดีใจกับน้องมากเลยเพราะว่าแบบนึกออกไหมคือดูที่จัดคอนเสิร์ตแล้วคนเยอะน่ารักขนาดนี้นะครับก็ขอให้แบบ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะขอให้แบบแฟนๆของเขาอ่ะรักเขาตลอดไปผมว่านี่พอแล้ว พอมากจริงๆแล้วเป็นกำลังใจที่ดีเพราะน้องเนี่ย
โอ้
ตื่นมาซ้อมแล้วมีงานเหนื่อยทุกวันแต่ทุกครั้งพอเห็นได้ยินเสียงนี้ปุ๊บดีดเลยนะเขามี energy กลับมาเพราะพวกคุณเลยนะคุณต้องรู้ตัวเลยนะคุณ energy เขานะ
นี่
จริงๆนะแค่นี้เลย Happy Birthday นะน้อง
ขอบคุณมากคร
ดูสิ
เออ
ับขอบคุณมากครับ
จ้า
ครับผมและต้องขอบคุณนะฮะ lipta
ขอบคุณ lipta ค่ะ พี่กระโตพี่แคนค่
ครับขอบคุณมากค
คร
ะ
รั
บขอบคุณครับ
บ โอ้โหพิเศษมากๆเนอะ
น่ารักอ่ะ เนี่ยถ้าพี่สองคนจัดคอนเสิร์ตนะก็คงไปที่ร้านบ้านเปิดบ้านพี่แจ้เรียบด่วนนะคะ
นะฮะ
บ้านแสนรัก